คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ ว่าวิสกี้มันมักจะมีอายุบอกอยู่ที่ข้างขวด เช่น สิบสอง ปี สิบแปด ปี หรือบางขวดบอก สามสิบ ปี และมีใครเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องใส่ตัวเลขอายุ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ เลขอายุที่เขียนบนขวด เช่นวิสกี้ สิบสอง ปีที่เราเห็นกันนั้น มันคือระยะเวลาที่ spirit ถูกบ่มอยู่ในถังไม้โอ๊กไม่ใช่อายุตั้งแต่การกลั่นนะคะ และไม่เกี่ยวกับเวลาที่อยู่ในขวดด้วย เช่นถ้าเหล้าบ่มในถังไม้โอ๊ก สิบสอง ปี แล้วถูกบรรจุขวด ถึงคุณจะเก็บไว้อีก ห้าสิบ ปี เหล้านั้นก็ยังคงอายุ สิบสอง ปีเท่าเดิม การบ่มในถังไม้นานขึ้น ทำให้เหล้าได้รับกลิ่นและรสจากไม้โอ๊ก เช่นวานิลา คาราเมล และกลิ่นควัน แล้วก็จะมีรสชาติที่นุ่มนวลขึ้น เพราะแอลกอฮอล์ดิบจะค่อยๆละมุนลง นี่คือเหตุผลที่แบรนด์ต่างๆภูมิใจใส่เลขอายุไว้หน้าขวด เพื่อบอกว่าฉันบ่มนานนะ ฉันพรีเมียมนะ แม้เหล้าบ่มนานจะมีรสชาติที่ลึกและซับซ้อน แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะถูกใจทุกคนเสมอไปนะคะ เช่นเหล้าที่บ่มนานอาจเข้ม ขม หรือกลิ่นไม้แรงเกินไปสำหรับบางคน แล้วบางคนก็ชอบวิสกี้อายุ แปดถึงสิบ ปีมากกว่า เพราะยังมีกลิ่นผลไม้หรือกลิ่นดิบๆที่ชัดเจน อีกอย่างการบ่มนานทำให้เหล้าหายไปบางส่วน เรียกว่า Angel Share นั่นแปลว่ายิ่งบ่มนาน ต้นทุนยิ่งสูง ราคายิ่งแพง แต่ไม่ได้การันตีว่าจะอร่อยถูกปากผู้ดื่มเสมอไปค่ะ